มีใครอยากดวลอีกไหม
ยังมีคนที่เก่งกว่าเธอ
มันเป็นใคร เฮ้ยพี่ชาย เขาว่ากันว่าพี่ชักปืนไวที่สุดใช่ไหม ฉันอยากจะดวลกับพี่สักตั้งหนึ่งอะ
ชีวิตยังมีค่านะอย่าเอามาทิ้งกับอะไรง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าสาวน้อย
เอาหน่าพี่ อย่าป๊อตไปเลย สักตั้งนะ
ฉันเตือนเธอแล้วนะ เธอเป็นตำนานไม่ได้หรอก เพราะคนที่เก่งกว่าเธอยังมีอยู่อีก
มันเป็นใคร ชื่ออะไร
เป็นผู้หญิง ชื่อแอน
เธอคือแอนใช่ไหม
ใช่
ฉันอยากท้าดวลกับเธอ
เพื่ออะไร
เพื่อเป็นตำนาน ฮัลโหลค่ะแม่ นี่หนูฝันอีกแล้วเหรอเนี่ย หนูก็นอนรอแม่อยู่ในรถเนี่ยแหละ ฝันเป็นตุเป็นตะเลยรอบเนี้ย ฝันว่าเป็นคาวบอยดิแม่ ไปไกลเลยคราวนี้ โอเคค่ะ